สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม การประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 67 นะครับก็มานำเสนอ รถพ่วงแม่ลูก ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับเครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้านะครับ ดัมแม่ลูกเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับงานที่ผ่านมาก็วิ่งเข้าสารอยู่โรงสีนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ล้านกว่าบาทนะครับ 1,520,000 บาทนะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้รถสวยนะครับ แม่ลูกวิ่ง งานวิ่งเข้าสารเข้าเปลือกกันอยู่ที่โรงสีนะครับ สนใจก็เข้ามาชมรถกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็โทร 0926670899 นะครับหรือคุณลูกค้าจะ add LINE เข้ามาก็ เบอร์โทรศัพท์ที่มี LINE ก็โทร 0879481821 นะครับ การันตีรถสวยนะครับ สภาพโดยรวมคือพร้อมใช้นะครับ เครื่องยนต์320แรงม้า กระบะคือสวยมากเลยนะครับพื้นไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับพื้นสวยมากเลยนะครับ ภายในตัวกระบะนะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับไม่มีหลุมมีบ่อ พื้นสวยมากเลยนะครับทั้งแม่ลูกเลยนะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับแม่ลูกเครื่องยนต์320แรงม้า ตัวลูกก็ยาวกันอยู่ที่7เมตร20ตัวแม่ก็ยาวกันอยู่ที่7เมตร20นะครับเครื่องยนต์ P11C 320แรงม้า กระบะสวยมากๆนะครับตัวลูก ยาว7เมตร20เป็น3เพลาแท้นะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้นะครับลูกค้าอยู่ไกลๆนะครับต่างจังหวัดไกลๆจะเข้ามาชมรถนะครับก็โทรทักทาย กันมาก่อนนะครับ สำหรับพ่วงนี้ก็อีกหนึ่งพ่วงนะครับที่ไม่ผิดหวังนะครับการันตีนะครับเรื่องความสวยนะครับความสด พร้อมใช้กันเลยทีเดียวครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับก็ ถ้าอย่างไรเราก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางของ YouTube หรือ Facebook นะครับ เผื่อท่านหนึ่งท่านใดเพิ่งจะเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถชนิดต่างๆไปใช้งานอยู่นะครับก็ สำหรับคลิปนี้อาจจะยังไม่ตรงสายงานหรือยังไม่ถูกใจนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านนะครับสำหรับช่องทางนี้ก็มีทั้งรถบรรทุก6ล้อ10ล้อรถพ่วงชนิดต่างๆเป็นเครื่องจักรหนักทั้งหมดนะครับ ก็จะมานำเสนอกันอยู่เกือบๆจะทุกอาทิตย์นะครับ สวยๆ สดๆ แบบนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 1,520,000นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ สนใจก็เข้ามาชมรถกันได้นะครับ หรือคุณลูกค้าจะมาชมรถนะครับ ก็ add LINE เข้ามานะครับตอนช่วงท้ายวิดีโอก็จะมี QR code โชว์อยู่คุณลูกค้าสามารถสแกน QR code ตรงนั้นแล้วก็ สอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะให้แชร์พิกัดไปให้นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ การันตีรถสวยกระบะดำแม่ลูกนะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ก็จะนำส่วนใหญ่ก็จะ เป็นรถแนวลักษณะแบบนี้เสียส่วนใหญ่นะครับ ก็จะนำเสนอกันอยู่เกือบๆจะทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าอย่างไรเราก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางของ YouTube หรือ Facebook TikTok นะครับ ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ส่วนชื่อของช่องนะครับ ก็จะเป็นชื่อเดียวนี่เลยนะครับ ชื่อตามโปรไฟล์นี่เลยนะครับ ทั้ง 3 ช่องทางก็ใช้ชื่อแค่ชื่อเดียวนะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับ การันตีเลยนะครับ รถสวยนะครับ พร้อมใช้ ตัวแม่ก็ยาวกันอยู่ที่7เมตร20 เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ เครื่องยนต์ 320 แรงม้า ตัวลูกก็ยาวกันอยู่ที่7เมตร20 เหมือนกันนะครับ แม่ลูกความยาวเท่ากันนะครับ ก็สนใจ อยากจะ ได้รถลักษณะแบบไหนนะครับ ก็หรือว่า จะให้นำเสนอในรูปแบบลักษณะแบบไหนก็ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้านะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้นะครับ รถสวย ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ายังไม่ตรงสายงานก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี ทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ